อ่ะเดี๋ยวเราไปดูโจทย์กันนะเดี๋ยวครูขอยกสมการนี้ไปด้วยนะจำ y เท่ากับ a เล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k นะครับ เมื่อกี้อะไรนะ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวก k อ่ะโจทย์ข้อหนึ่ง ถ้าครูจะถามว่าจุดยอดของสมการเนี้ยของกราฟพาราโบลาสมการเนี้ยคืออะไร เราก็ดูคืออะไรครับเมื่อกี้คือ จุด เอช เค ถูกไหม เราก็หา h หา k ในโจทย์ดูซิ อ่ะเทียบกันเราได้ a เท่ากับอะไรครับ หนึ่งส่วนสาม นะ h เท่ากับ หนึ่งตรงนี้เป็นลบลบเหมือนกันแล้วดังนั้น h เท่ากับ หนึ่ง k ตรงนี้เป็นบวกแต่ตรงนี้เป็นลบดังนั้น k เราต้องเป็น ลบสอง k เท่ากับลบสอง ดังนั้นจุดยอด คือ อะไรครับจุดอะไรครับ จุด เอช เค ใช่ไหม h คือหนึ่ง k คือลบสอง ได้แล้วจุดยอด ถ้าได้จุดยอดทุกอย่างจบนะครับนักเรียนนี้เขาก็จะถามต่อว่าแล้วจุดยอดเป็นจุดต่ำสุดหรือสูงสุด อ่าให้ดูค่าไหนค่า a ก่อน ดูค่า a ก่อนว่ามากกว่าศูนย์หรือน้อยกว่าศูนย์ ถ้า a จากข้อนี้ a มัน มากกว่าศูนย์แสดงว่าเป็นกราฟ หงายหรือคว่ำครับมากกว่าศูนย์กราฟหงาย หงายก็ลักษณะนี้ จุดยอดตรงนี้ถูกไหมครับก็คือจุด มีจุดยอดเป็นจุด เป็นจุดอะไรครับ จุดต่ำสุด จุดต่ำสุดเขาก็จะถามต่ออีก แล้วค่าต่ำสุดของ y ล่ะคืออะไร ค่าต่ำสุดของ y คืออะไรครับ คือ คืออะไรครับก็คือ k ถูกไหมบอกไปแล้วจากเมื่อกี้คือ k แต่ k ตรงนี้เราคือลบสองก็ตอบลบสอง ถ้าได้จุดยอดทุกอย่างจบ อีกอย่างหนึ่งก็จะตามมาแกนสมมาตร คือเส้นตรง x เท่ากับ h h ของเราคือหนึ่งก็ x เท่ากับหนึ่ง จบแล้ว ง่ายๆแบบนี้นะครับ รับรองได้เต็มแน่ ถ้าเข้ามาดู ถ้าได้จุดยอดทุกอย่างจบถ้าสมการแบบนี้ดู a ดู h ดู k คืออะไรเขียนจุดยอด เอช เค จุดยอด เอช เค นะครับ นะแล้วก็ดูอีกว่า a มากกว่าศูนย์หรือน้อยกว่าศูนย์เป็นกราฟหงายหรือกราฟคว่ำนะครับถ้าเป็นกราฟหงายจุด ยอดตรงนี้เราจะเรียกว่าจุดต่ำสุด แล้วก็ตามมาค่าต่ำสุดของ y ก็คือค่า k ก็คือลบสอง แกนสมมาตร คือเส้นตรง x เท่ากับ s แต่ในข้อนี้เรา s เท่ากับหนึ่ง แกนสมมาตรก็คือเส้นตรง x เท่ากับหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไป อีก สัก สองสาม ข้อนะครับ